สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมอ้ายแบงค์สตอรี่นะครับอ่าวันนี้ก็อ่าเอาใจสองจังหวะบ้างนะครับรถเล็กนะครับก็มารีวิว อ่าให้ดูนะครับผมเป็นรุ่นอ่า อะไรวะสักอย่างหนึ่งเนี่ย <laughs> ของน้องเขานะครับผมก็ไม่ค่อยแม่นนะครับเรื่องสองจังหวะเดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับกับเจ้าของรถอ่า สองจังหวะนะครับโอเคครับผมไปดูกันครับ ก็โอเคเดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของรถนะครับ ก็ อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อคอสนะ
ชื่อคอสใช่ไหมครับโอเคน้องคอสนะครับเป็นเจ้าของอ่ารถ
ใช่ครับ
รุ่นอะไรนะครับรุ่นนี้
KAWASAKI เซอร์ปิโก้ครับ
KAWASAKI เซอร์ปิโก้นะครับ
ใช่ใช่
ก็อันนี้ก็เป็นรถช่วงประมาณปีสองพันนะครับเนาะใช่ไหม
อ่าฮะเก้าศูนย์ปลายๆอะไรเงี้ยพี่
เก้าสิบปลายๆนะครับก็ มารีวิวดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็น้องเขาก็แต่งอะไรไปบ้างนะครับ มาลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไล่ตั้งแต่ข้างบนเลย
ก็จะมีพวกปั๊มเบรกครับ
มีปั๊มเบรก
ใช่ครับเป็นปั๊มเบอร์สิบเก้า
ปั๊มบนอันนี้ ปั๊มเบอร์สิบเก้าเลยโอ้โหอันนี้มันคือพี่ก็ไม่แม่นเรื่องปั๊มเท่าไหร่เป็นปั๊มแบบบิ๊กไบค์เลยไหมหรือว่าไง
ฮะ ใส่ได้ผมถอดมาจากแซดเก้าร้อยครับอันนี้
เหรออ๋อถอดมาจาก
ใช่ใช่
แซด เก้าร้อยก็คือแบบเอามาใส่อย่างนี้ได้เลย
ใช่ ครับใส่ได้ครับ
เบอร์สิบเก้าก็คือปั๊มบิ๊กไบค์ทั่วไปนี่เอง
ใช่ใช่
อืมโอ้ใส่ปั๊มบิ๊กไบค์เลย <laughs> โอเคแล้วก็เอ่อมาไล่มาอ่าพวกน็อตอะไรเงี้ย
ครับพวกน็อตน็อตแต่ง
น็อตแต่งก็ทั่วไปใช่ไหมอันนี้หรือว่าไงอ๋อ
ครับผม น็อตทั่วไปเนี่ย
น็อตทั่วไป น็อตอ่าที่เราซื้อตามร้านปกติเลยทั่วไปเลยใช่ไหมน็อตไทเทอ๋อ
ใช่ใช่
โอเคแล้วก็อ่า
มีมือคลัตช์ครับ
มือคลัตช์คลัตช์ก็ไม่ใช่อ่าเป็นปั๊มนะครับเป็นสายใช่ไหม
ครับคลัตช์สาย
คลัตช์สาย คลัตช์สายก็เป็นของอะไรนะ
อ่า ที ดับเบิลยู เอ็ม อะ
ที ดับเบิลยู เอ็ม ใช่ไหม โอเคเนี่ยเป็นของ ที ดับเบิลยู เอ็ม อ๋อโอเค เป็นคลัตช์สายนะครับอืม แล้วก็มา <laughs> ข้างหน้าโอ้โหข้างหน้านี่ ข้างหน้านี่คือเขาเรียกว่า
สปอนเซอร์
<laughs> มันคือสไตล์ของ อะไรนะสไตล์ของอ่า สายชาวสองล้อดีกว่าเรียกว่าชาวสองล้อเราดีกว่าก็จะมีคำคมมีอะไรเงี้ยอยู่หน้ารถอะไรเงี้ย <laughs> หรือว่าชาวสี่ล้อก็มีนะครับนี่มีโอลินเนี่ยชอบมากเลยนี่ความหวังของหมู่บ้านเอ้ยใช่ไหม
ครับอันนี้พ่อมาติดนะ
ความหวังหมู่บ้านอ่าประมาณว่าความหวังหมู่บ้านอะไรเงี้ย <laughs> มันคำเสียวๆแล้วก็ KAWASAKI นี่นี่อันนี้ที่เด็ดเลยครับสองทีหนองจอกอ่า <laughs> นี่ครับโอเคอันนี้ส่วนข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมากก็มีสติกเกอร์มีน็อตอะไรพวกนี้ใช่ไหมน็อตทั่วไป
ครับมีน็อต
น็อตไทเททั่วไปแล้วก็มา <coughs> ไล่มาข้างล่างบ้างนะครับข้างล่างก็ โอ้ใส่ปั๊ม Brembo เลยนะครับอันนี้ ข้างบนก็ Brembo ข้างล่างก็ Brembo ด้วย นะครับ ก็ตัวนี้เป็น Brembo อะไรครับเนี่ย
เป็น อ่าซีพอร์ตครับ
รู้ไหม ซีพอร์ตใช่ไหมพี่ก็ไม่ค่อยแม่นเรื่อง
ใช่ใช่ครับ
ปั๊มสักเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้นนะ เขาเรียกว่าซีพอร์ตใช่ไหมนี้
ใช่อะเป็น
อืม
เอ็ม โฟร์ เหรอพี่ใช่ไหมใช่เป็น เอ็ม โฟร์ ไหมผมไม่แน่ใจนะ
พี่ก็ไม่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 ค่อยรู้อ่ะแต่รู้ว่า Brembo อยู่อะไร
<laughs> ผมไม่ค่อยแม่นเหมือนกันฮะ
ถือว่าเป็น Brembo แล้วกันแล้วก็มีพวกแบบขาจับอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับขาจับก็ต้องกึ่งกึ่งขึ้นมา
อันนี้คือกึ่งขึ้นมาไม่ใช่ไม่ได้มีขาย
ใช่ครับเป็นงานกึ่งอะ
ใช่ไหม
ครับผม
โอ้เป็นงานกึ่งขึ้นมาอีกไม่ได้มีขายนะครับทุกคน ก็แล้วก็เป็นจานอีก
ใช่ครับเป็นจาน Brembo
จาน Brembo ด้วยเนี่ยครับ Brembo นี่ครับจาน Brembo จริงๆด้วย
Okay.
อืม โอ้โหใส่จาน Brembo แบบ นี่ปั๊ม Brembo ด้วยบิ๊กไบค์อายเลยครับ <laughs> แต่งเต็มมากคันนี้แล้วก็มาเอ่อ หม้อน้ำใช่ไหม
ครับเป็นหม้อน้ำเนียมครับ
หม้อน้ำเนียมก็ อันนี้ก็เอ่อแต่งหรือว่าของเดิมมันใช่ไหม
ของแต่งครับ
ของแต่งอ๋อ
ใช่ใช่
เป็นหม้อน้ำมีเนียม อืมมันมันก็ยังมีขายอยู่ใช่ไหมของแต่ง
มีมีครับ
อืม
มีพวกที่ขายอะไหล่เฉพาะก็มีอะเฉพาะสองจังหวะอะไรพวกนี้
อ๋อ เออรถแบบยุคเก้าสิบอย่างเงี้ยก็ไม่น่าเชื่อว่ามีของแต่งนะครับแต่แต่บางตัวก็สามารถอ่าใส่เทียบรุ่นได้ใช่ไหมรุ่นที่มันแบบไอ้นี่ได้ใช่ไหม
ครับได้ครับ
แล้วก็อ่าพวกน็อตพวกนี้ก็ อ่าทั่วไปใช่ไหมที่เราหาซื้อได้อืม
ครับผมทั่วไป
ส่วนใหญ่ก็ไล่น็อตไทเททั้งทั้งลำเลย
ใช่เป็นไม่ใช่เป็นบางบางจุด <laughs> ใช่ครับตามจุดสีตามอะไร
บางจุดใช่ไหม <laughs> แล้วก็ท่อท่อนะครับ เป็นเขาเรียกว่าท่ออะไรนะแบบนี้
แดงบางทรายครับ
แดงบางทรายก็คือเป็นเป็นทั้งชุดเลยใช่ไหมก็คือทั้งปลาย
ใช่ ใช่ฟูของเขาเลยใช่ฮะ
อ๋อเป็นฟูลเลยอ๋อ
ใช่ครับ เป็นคอเลตปลายไทเทเนียม
แดงบางทราย คอเลตไปปลายไทเทเนียมนี่คออ่าคอเลตนะครับ นี่เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูปลายกัน ปลายก็จะเป็นแบบนี่ประมาณนี้นะครับ ปลายอ่าแดงบางทรายใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเป็นเป็นแบรนด์ดังใช่ไหมอันเนี้ย
ครับดังแต่สมัยก่อน
อ๋อมันดังตั้งแต่สมัยก่อน ถ้าเปรียบถ้าเปรียบเทียบอย่างท่อบิ๊กไบค์ก็จะเป็นแบบพวกอ่าเทอร์มิพวกอ่าเอสซีพวก
<laughs> ครับอารมณ์ประมาณนั้นใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมอ๋อ
เหมือนสองจังหวะก็ต้องแดงบางทรายต้องอะไรเงี้ยครับเหมือนดูคติก็ต้องเทอร์มิกต้องอะไร
อ๋อ อ๋อดูดูคติต้องเทอร์มิแล้วก็อาคาอะไรพวกนี้แต่ว่าสองจังหวะก็ต้องเป็นแดงบางทราย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ เป็นอย่างนั้นนะครับโอ้ท่ออย่างเงี้ยสวยนะครับเนี่ยท่อ อันนี้ อันนี้ก็เป็นท่อสนามเลยใช่ไหมแดงบางทรายส่วนใหญ่
<laughs>
ใส่ท่อสนาม <laughs> โอ้แล้วปั๊มหลังก็เป็น Brembo ด้วยนะครับทุกคน
ครับเป็น Brembo โลโก้แดง
อืม
วัด
Brembo โลโก้แดงสอง pot ใช่ไหมเขาเรียก
ครับผม
มันน่าจะเป็นอ่าไอ
เขาเรียกว่าด้วงมั้ง
ลูกปืนอ่าลูกปืนสอง pot อะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เขาเรียกกันหรือเปล่าเอ้ยมันเป็น
มันเป็นมันเป็นขนาดพวกขนาดลูกสูบ
ขนาดลูกสูบใช่ไหมเออลูกสูบ
ใช่ครับมันจะมันจะเล็กกว่า
อ๋อสอง pot โลโก้แดงด้วย โอ้โห อ่าบิ๊กไบค์บางคันยังไม่มีเลยครับ <laughs> บอกเลยว่าแต่งโคตรเต็มแล้วก็สายสายพวกนี้แพงไหมครับ สายพวกนี้
ก็หลักพัน <laughs> หลักหลักพันครับหัวเป็นเอช
หลักพันอยู่ใช่ไหม
วาย บี ครับแล้วก็สายเป็นของเอิญ
อ๋อสายเป็นของเออในนี้ก็ในบิ๊กไบค์ก็จะคุ้นคุ้นกันดีใช่ไหมครับ สายประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นจานแต่งด้วยใช่ไหม
เป็นจานครับใช่ครับเป็นงานสร้างของน้าจอม
งานสร้างของอะไรนะฮะน้าจอมใช่ไหม
น้าจอมครับใช่
อืม แต่มันคล้ายๆของ Brembo ข้างหน้าเมื่อกี้เลยนะ ของน้าจอม
<laughs>
โอเค งานสร้างเป็นประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไรครับเนี่ย
อ่าเป็นขาจับปั๊มนะครับเป็นงานกึ่งครับ
อ๋อ งานกลึงคาจะปั๊ม อันนี้ก็ อันนี้กลึงเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นชุดใช่ครับ
เพราะว่ามันมันไม่มีใส่นะใช่ไหม
ใช่ครับมันต้องสร้างขึ้นใช่ครับ
มันต้องแปลง อ่า มันต้องสร้างขึ้นเป็นของมาเอ่อเพื่อที่จะมาจับ เพราะว่ามันเป็นรถรุ่นเก่าแล้วนะใช่ไหม
ครับผมใช่
แล้วก็มีตัวยึด ตัวยึดนี้มาด้วย แล้วก็มีอะไรอีกนะ อีกอันหนึ่งนี่นี่ครับ หลักๆที่เด็ดเลยก็คือปั๊มกระทุ้งหลัง
อืมกระทุ้งของ Brembo
ของ Brembo ด้วย
ใช่ใช่
แต่ว่ามามาแอบแอบอยู่ตรงนี้นะ
สีปะ
<laughs> สีดำๆโอ้โห ใส่ปั๊ม Brembo เต็มระบบนะครับ อ่า ระบบเบรกก็คือ Brembo ทั้งหมดเลยนะครับ ก็อันนี้ก็แต่งเป็นเป็นประมาณแสนเลยใช่ไหมคร่าวๆก็ประมาณไหนนะ
แสนหนึ่งของแต่งมันไม่ถึงเลยแต่คือรวมทำรวมอะไรด้วย
อ๋อรวมทำรวมรถรวมอะไรอย่างเงี้ย
ถึงครับ ใช่เพราะเราสร้างใหม่อะ
เออก็ก็
ประกอบใหม่ด้วยใช่
ก็แพงอยู่ดีนะ เป็นแสนเลยอ่ะ
เอาเลย เจ็บเรื่อยๆ
โอ โอเคครับผมวันนี้ก็มารีวิวเอาใจอ่ารถเล็กมากกว่า
ชาวชาวสองจังหวะ
อ่าชาวสองจังหวะเพราะว่าเราก็สองล้อด้วยกันนะแล้วก็ อ่าก่อนหน้านี้ก็รีวิวแต่บิ๊กไบค์อะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ก็ก็
เปลี่ยนแนว
อ่าเปลี่ยนแนวมาลองเป็นรถเล็กบ้างอะไรเงี้ยก็น่าสนใจครับแต่งเป็นแสนเลยใช่ไหม เกือบแสนอ่ะก็แสนไปปลายเออก็หมื่นไปปลายอ่ะก็ตีไปเป็นแสนเลยแล้วกัน
กาว่าทะลุ
อ่า ก็อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องคอสมากนะครับก็ที่จะให้อ่ามารีวิวรถ อ่ารุ่นเลย <laughs> ลืมอีกแล้ว
เซอร์ปิโก้อะ
เซอร์วิโก้อ่าโอเค
ฟังเสียง
ต้องต้องโทษทีนะผมผมจำชื่อรุ่นไม่ค่อยได้เพราะผมก็ไม่ได้เล่นแบบแนวนี้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวสุดท้ายนี่ลองลองฟังเสียงดู
ได้ได้
ว่าเสียงสองจังหวะกับเสียงแบบบิ๊กไบค์นี่มันจะเป็นยังไง เนี่ยสตาร์ทก็ยังเอกลักษณ์เดิม <laughs> นี่ครับก็คือ เสียงของสองจังหวะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ อือฮึท่อ <laughs> โอเคโอเค ประมาณนี้พอเดี๋ยวรบกวนคนอื่นเขานะครับ โอ้นี่คือคือเป็นวัยรุ่นอ่าสองทีเอ้ยวัยรุ่นน้องจอก
ใช่วัยรุ่นหนังจอ
เอ่อสายอ่าสองจังหวะนะครับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูกันก็ก็ฝากอ่าติดตามอ่า Facebook หรือว่าใครมีปัญหาอะไรที่จะสอบถามของน้องเขานะครับเรื่องพวกสองจังหวะอะไรเงี้ยเผื่อเผื่อมีใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมขึ้น Facebook น้องเขาให้ชื่อว่าอะไรนะครับ Facebook
อ่าได้ครับชื่อชนชนกันภาษาอังกฤษ
ชนกันภาษาอังกฤษโอเคครับผมขึ้นขึ้น Facebook ให้แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องคอสมากนะครับที่มาให้รีวิวรุ่นอ่า อ่าอะไรนะ
KAWASAKI เซอร์ปิโก้
อ่า KAWASAKI เซอร์วิโก้จำไม่ได้ทีโอเค KAWASAKI เซอร์วิโก้วันนี้ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ